เชื่อว่าธุรกิจการออกแบบเนี่ยคือธุรกิจแห่งการซื้อขายความเชื่อนะเพราะว่าเราไม่สามารถที่เอางานที่เสร็จแล้วเนี่ยไปให้ลูกค้าดูได้ นะเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้ลูกค้าจะซื้องานเราอะไรที่ทำให้ลูกค้าเชื่อเราจริงแล้วคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ดีไซเนอร์ขาดไม่ได้เนี่ย และผมว่ามันคือสิ่งที่จำเป็นมากเนี่ยก็คืออีโก้อีโก้ที่เรามีการฝึกฝนมันนะซึ่งถ้าเรามีอีโก้ตัวนี้เนี่ยเราจะมีบางอย่างในตัวเราเนี่ยมากกว่าแค่ความมั่นใจในตัวเองนะฮะซึ่งถ้าคุณพัฒนามันไปถึงจุดที่แข็งแรงเพียงพอเนี่ยผมเชื่อว่าอะไรที่คุณบอกว่าสวยลูกค้าก็จะบอกสวยอะไรที่คุณบอกน่าเกลียดลูกค้าก็จะเห็นด้วยว่าน่าเกลียดความเชื่อของเขาเนี่ยจะโอนมาอยู่ที่ตัวเราบางทีคิดอะไรไม่ออกเลยเกี่ยวความสวยความงามต้องโทรถามเราก่อนนะฮะมันกลายเป็นว่าเราเป็นเจ้าของความเชื่อของเขาหันไปอาจจะมี สามสิบสี่สิบ ชีวิตที่เดินตามเรามาทำไงให้เราจะพัฒนาอีโก้นะให้เป็นอีโก้หมู่ได้ตรงนี้มันต้องเริ่มตั้งแต่วันแรกเลยที่เรารับเขาเข้ามาทำงานนะอย่างหนึ่งนอกจากฝีมือของเขา portfolio ที่เขาให้ดูแล้วความสามารถพื้นฐานแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมจะมองหาในตัวเขาเนี่ยคือ อีโก้บางอย่างในตัวเขาว่าคนแต่ละคนที่เข้ามาทำงานกับเราเนี่ยอีโก้เขาเป็นไงแล้วระเบิดมันออกมาโดยใช้วิธีบางอย่างที่ผมอาจจะมีสูตรของผมแต่ว่าถ้าพูดในสิบนาทีนี้คงไม่หมดนะฮะซึ่งอีโก้ที่เขาแสดงออกมามันอาจจะเป็นอีโก้ในแง่ลบก็ได้เอาแต่ใจตัวเองอีโก้ที่ไม่ฟังคนอื่นซึ่งแต่ผมว่ามันคือข้อดีเราพัฒนาให้มันเป็นอีโก้ที่ดีได้นะเพื่อเราพัฒนาให้แต่ละคนมีอีโก้ที่ดีแล้วเนี่ยแล้วมีคนอย่างเงี้ยอยู่ในออฟฟิศเยอะๆเนี่ยมันเหมือนออฟฟิศเราเต็มไปด้วยคนมีของนะฮะซึ่งมันจะมีความสนุกน่าตื่นเต้นแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคือเราจะเหมือนลูกค้าแล้ว เราจะเริ่มเชื่อเขาว่าเขามีของเมื่อทุกคนมีอีโก้แบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยผมว่านั่นคือขั้นแรกของการที่เราเชื่อมั่นในทีมถ้าผมว่าไดอะแกรมคร่าวๆมันเหมือนสามเหลี่ยมผมก็อยู่ด้านบนนะทีมทุกคนเนี่ยอยู่ด้านล่างหมดนะแล้วผมหันไปเขาก็จะพร้อมเดินตามผมอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณเพิ่มระดับความเชื่อใจเข้าไปได้ถึงขีดสุดเนี่ยก็คืออย่างแรกคุณต้องฝึกให้เขาคิดเหมือนคุณก่อนเพราะนั้นวิธีการผมคือผมจะเอากลับไอ้สามเหลี่ยมอันเนี้ยกลับหัวใหม่ในบางโปรเจกต์ลองให้เขาเนี่ยออกไปเผชิญโลกแทนผมการที่เราไปสร้าง commitment กับลูกค้าเนี่ยลูกน้องเราไปสร้าง commitment ของลูกค้าเนี่ยมันทำให้เป็นการพัฒนาอีโก้ของเขานะฮะเขาจะไม่เป็นพนักงานเก้าโมงเลิกห้าโมงเย็นละ นะฮะอะไรที่เขาพลาดเนี่ยเขาจะเห็นหน้าลูกค้าลอยมาซึ่งทีนี้ผมเชื่อว่าถ้าเราพัฒนาทีมไปได้ถึงถึงจุดนี้เนี่ยความสุขของการไปทำงานที่ออฟฟิศทุกวันมันจะเปลี่ยนไปแล้วเราจะไปเซอร์ไพรส์กับงานน้องๆแล้วผมว่ามันจะเปลี่ยนรูปแบบของออฟฟิศจากการที่ ออฟฟิศเกิดพร้อมเรา แล้วก็ตายพร้อมเราเนี่ยมันกลายเป็นออฟฟิศเกิดพร้อมเราแล้วมันสามารถส่งต่อไปรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองรุ่นที่สามได้มันจะเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนของบริษัทและ